สวัสดีค่ะ มาพบกับ Spark Girl Toy ในรายการ Spark Girl ว่าดี ซึ่ง อี พี นี้นะคะเราจะมีทริคดีๆ มาแนะนำให้กับพี่ๆด้วย ช่วงนี้เนี่ยหลายๆ คนบ่นกันเยอะมากๆเลยว่าน้ำมันแพง ราคาน้ำมันขึ้น ไม่อยากจะออกจากบ้านไปไหนเลย ไม่อยากจะไปเที่ยวที่ไหนเลย เพราะว่ากลัวเปลืองเงิน กลัวเปลืองน้ำมันนั่นเองค่ะ แน่นอนค่ะว่า อี พี นี้ทอยมีคำแนะนำดีๆ ห้า สิ่งที่ควรทำขับรถอย่างไรให้ประหยัดน้ำมันในยุคน้ำมันแพงกับหัวเทียน NGK ข้อที่ หนึ่ง การขับรถด้วยความเร็วคงที่ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะช่วยประหยัดน้ำมันได้ถึง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับการขับรถด้วยความเร็ว เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากไม่รีบร้อนจนเกินไป ควรขับรถด้วยความเร็วที่คงที่ ไม่ขับกระชาก ไม่จี้ตูดคันข้างหน้า และไม่เบรกกระทันหันค่ะ ข้อที่ สอง ไม่บรรทุกของหนักเกินความจำเป็น และไม่วางของบนแหลกหลังคา การบรรทุกของมากเกินไปจะทำให้รถใช้กำลังมากขึ้น ทำให้เกิดอัตราการสิ้นเปลือง ท่านที่เปิดท้ายรถมา และเจอแต่สัมภาระหรือว่ารองเท้า รวมไปถึงสายแคมป์ที่มักจะนำเต็นท์และอุปกรณ์การตั้งแคมป์ขึ้นไปไว้บนแหลกหลังคา การบรรทุกของหนักๆจะทำให้รถของคุณสิ้นเปลืองน้ำมันมากยิ่งขึ้น ข้อที่ สาม วางแผนการเดินทาง เคยได้ยินคำว่าออกผิดเวลาชีวิตเปลี่ยนไหมคะ การเดินทางในเมืองหลวงหรือว่าเมืองใหญ่ๆ ควรจะต้องกำหนดในเรื่องของการวางแผนการเดินทางให้ดี เพราะไม่งั้นค่ะ คุณจะเสียเวลากับการวางแผนการเดินทางมากๆเลยแหละ ดังนั้นก่อนออกเดินทางไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าการไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดควรจะศึกษาเส้นทางให้ดี ไม่ว่าจะเป็นตรวจสอบการจราจรด้วยแอปพลิเคชัน หรือ จี พี เอส เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการจราจรที่หนาแน่นค่ะ การเดินทางในเมืองหลวงหรือว่าเมืองใหญ่ๆ ควรจะต้องวางแผนก่อนที่จะออกเดินทาง เพราะไม่งั้นจะทำให้คุณสิ้นเปลืองเวลาเป็นอย่างมากเลย ข้อที่ สี่ ควรปิดหน้าต่างหรือว่าซันรูฟการที่เปิดหน้าต่างหรือว่าซันรูฟจะเพิ่มแรงดึงหรือว่าแรงต้านให้กับรถ และทำให้รถทำงานหนักมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะเคลื่อนตัวไปข้างหน้า เพราะปกติผู้ออกแบบรถยนต์จะออกแบบรถยนต์ให้ถูกแรงลมดึง หรือว่าแรงต้านในการขับเคลื่อนรถไปข้างหน้าให้น้อยที่สุด หรือเรียกว่าแอโรไดนามิกนั่นเอง ดังนั้นหากต้องการเปิดหน้าต่างหรือว่าซันรูฟควรจะเปิดแต่พอดี หรือว่าไม่ควรเปิดนานเกินไป ก็จะช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้ ข้อที่ ห้า ตรวจสอบสภาพรถให้พร้อมอยู่เสมอ เมื่อคนพร้อมรถก็ต้องพร้อมนะคะ การตรวจสอบสภาพรถเบื้องต้น เช่น ลมยาง ควรเช็คให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม และควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะที่กำหนด การเช็คหรือเปลี่ยนหัวเทียนตามระยะที่กำหนด สามารถช่วยลดการสิ้นเปลืองของน้ำมันได้อีกทางหนึ่ง เพราะเมื่อหัวเทียนเสื่อมสภาพและไม่ยอมเปลี่ยนตามระยะที่กำหนดจะทำให้การทำงานของห้องเผาไหม้ไม่เต็มประสิทธิภาพค่ะ ดังนั้นจะส่งผลให้รถกินน้ำมันมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นรถยนต์ควรเช็คและเปลี่ยนหัวเทียน ประเภทนิกเกิลทุกๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น กิโลเมตร หัวเข็ม G-Power Platinum Alloy ทุกๆ สองหมื่น ถึง สามหมื่น กิโลเมตร Iridium ไอ เอ็กซ์ ทุกๆ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น กิโลเมตร และเลเซอร์ Iridium ทุกๆ หนึ่งแสน กิโลเมตร และที่สำคัญค่ะ ต้องเลือกซื้อจากร้านตัวแทนจำหน่ายของเราเท่านั้นนะคะ จบไปแล้วนะคะกับ ห้า ข้อ สิ่งที่ควรทำขับรถอย่างไรให้ประหยัดน้ำมันในยุคน้ำมันแพงแบบนี้นั่นเองค่ะ พี่ๆคนไหนมีคำถามอะไรหรือว่าอยากจะได้นะคะเป็น อี พี แบบไหนสามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้ล่างนี้ได้เลยค่ะ และอย่าลืมค่ะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแจ้งเตือนกันให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับรายการ Spark Girl ว่าดี บ๊ายบายค่ะ